มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่ กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เราจะมาหาห้องลับกันที่ Air and Space Museum ซึ่งห้องลับเนี่ย จะได้กล่องอาวุธสวยๆหรือเปล่านั้นเราต้องมาดูกันและต้องไปค้นหากันเอาเอง วิธีทำไม่ยากแล้วมาดูกันครับ หลังจากที่เราได้เคลียร์พื้นที่ด้านด้านแรกเรียบร้อย เราก็ลงไปชั้นใต้ดินก็จะต่อสู้อีกสักชุดหนึ่ง เมื่อเราลงไปใต้ดินเรียบร้อยแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปสักหน่อยด้านหลัง จะมืดหน่อย นะครับ จะพกปืนมี flashlight สักหน่อยก็ดีจะเห็นกากบาท แล้วตรงในตะกร้าเหล็กเนี่ย จะมีลูกโป่งก็ทำการยิงได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นลูกที่หนึ่ง ไปกันต่อ ในด่านถัดไป ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ท้องฟ้าจำลองหรือ Planet Atrium นะครับ ประตูเปิดอยู่เนี่ย ลูกโป่งจะอยู่ซ้ายมือ แต่เรายังยังไม่เข้านะ หรือว่าเวลาเราเล่นเราก็จะมาหยิบกระสุน แล้วก็วิ่งเข้าไปเลยแต่ตรงนี้ยังไม่ต้อง ซ้ายมือจะมีลูกโป่งอีกลูกหนึ่ง สัญลักษณ์กากบาท
Hostile radio intercepted.
ก็ทำการ
Division's on my six!
ยิงลูกโป่งได้ เลย
So cut through the planetarium. We gotta secure that ordnance.
เรียบร้อยลูกที่สอง ถัดไปก็จะเป็นลูกสุดท้ายแล้ว เริ่มต้นก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้สักนิด โอเค โอเคสำหรับด่านนี้ เราจะลงมาจากข้างบนโดยการเดินลงมาจากบันไดอยู่แล้ว เสร็จแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย ห้องที่เราจะเปิดก็คือ Earth from Space มองโลกจากอวกาศนะครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปด้านหลัง ลูกโป่งลูกสุดท้ายของเราก็อยู่นี่ เห็นกากบาทแล้ว นี่แหละลูกโป่งยิงเลย ห้องเปิดแล้ว Earth from Space แนะนำว่าให้เล่นระดับ Heroic นะครับ ของรางวัลที่ได้จะสูงตามระดับความยากของเราที่ปรับได้อะไรดีๆมาบอกกันบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ